7667 พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับ ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก เป็นอย่างไร วันนี้มีคำตอบครับ โดยพื้นฐานของเลข 6 คือดวงดาวแห่งความสุข สุนทรี ในเรื่องของการเสพสม ในเรื่องของการเงินที่ดีและมั่นคง ในด้านดีของเลข 7 ก็คือความคิดที่เกิดความละเอียดละออ คิดเพื่อที่จะทำให้ทุกๆเรื่องราวนั้นประสบความสำเร็จได้ง่ายได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แต่ทั้งสองดาวนะครับเป็นคู่ศัตรูที่โคจรมาพบกัน เป็นคู่ศัตรูทั้งคู่ธาตุ เป็นคู่ศัตรูทั้งคู่สมพล และเป็นคู่ศัตรูทั้งคู่มิตรเกิดขึ้น ทำให้เกิดในเรื่องของคำว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเนี่ยในทางตำราโบราณบอกว่าจะมีเรื่องราวร้ายๆเกิดขึ้นในการดำเนินและใช้ชีวิต ในบางตำราเขาบอกว่าคนที่ใช้ 7667 ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์มือถือ ถึงแม้ว่าไม่จากเป็นก็จากตายในเรื่องของความรัก แสดงว่าคนที่ ใช้ในเรื่องของตัวเลข 7667 ในเรื่องของความรัก เวลาเริ่มต้นนะครับเป็นความรักที่สวยงามแล้วก็ราบรื่น เพราะเป็นความรักที่เกิดจากการคิดตรึกตรองแล้วก็ เกิดการอยู่รวมกันอย่างมีความสุขในเบื้องต้น แต่พอระยะเวลาผ่านไปมักจะมีเรื่องราวไม่ดีนี่เกิดขึ้น เช่นบางครั้งเนี่ยจะเข้าด้ายเข้าเข็มกำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วเชียว แต่ก็มีเรื่องราวทำให้คนสองคนเนี่ยต้องมีเรื่องที่ต้องทะเลาะกันแล้วก็หย่าร้างกันนี่เกิดขึ้น อันนี้จากการเก็บสถิติแล้วก็จากการให้คำปรึกษาที่มีผู้ที่เขาใช้เบอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาปรึกษาในเรื่องของความรักไม่โอเค เกิดขึ้นในการใช้ชีวิต บางคนใช้ตัวเลขนี้นะครับ ปัจจุบันอายุ ก็จะประมาณ 60 ปีแล้วนะครับ ทั้งชีวิตเขาเคยผ่านในเรื่องของความรักมาน้อยมาก และปัจจุบันเขาก็อยู่อย่างเป็นโสด อันนี้อีกเคสล่าสุดที่เคยเจอ แสดงว่าในเรื่องของความรักไม่โอเค ในเรื่องของการเงินนะครับ เป็นตัวเลขที่หาเงินได้เก่ง หาเงินได้คล่องนะครับ ในขณะเดียวกันคุณหาเงินได้1ล้านบาทนะครับ แต่คุณใช้มากกว่า1ล้านบาท ทำให้มีปัญหาเรื่องของการใช้จ่ายทรัพย์สิน เงินทอง โอเค เป็นตัวเลขที่ มีความอดทนได้ดีนะครับ นี่คือด้านเด่นของ 7667 ก็คือในเรื่องของความอดทนนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะสูญเสียความรักไป คุณก็ยังมีความอดทนที่อยากจะมีรักใหม่ พร้อมที่จะผูกต้นรักกับใครสักคน เพราะโดยพื้นฐานของ 7667 ทั้งสองดวงดาวที่โคจรมาพบกัน ชอบในเรื่องของความรักที่โรแมนติก และก็อยากจะลงเอยในทางที่ดี แต่มันไม่ได้สมหวังอย่างที่เราต้องการและปรารถนา ในเรื่องของการเงินหาเงินได้เยอะ หาเงินได้เก่ง หาเงินได้คล่อง แต่ไม่สามารถที่จะเก็บเงินอยู่ เพราะบนพื้นฐานของความหรูหรา การแต่งตัวดีนะครับ รสนิยมทางสังคมที่มีมาตรฐานของคุณนะครับ แต่พื้นหลังของคุณเนี่ย แทบจะร้องไห้กันทุกๆเดือนเลยทีเดียว นั่นคือปัญหาเรื่องของการเงิน แต่ถ้าคนที่ใช้ 7667 ในปัจจุบันเนี่ยประสบความสำเร็จมีไหมมีครับ เพราะว่าเวลาที่คนคนนี้นะครับเขาจะมีทรัพย์สินเงินทองเนี่ยที่เยอะมาก เพราะเขาหาเงินมาได้เนี่ยเขาจะใช้จ่ายเงิน ไปในเรื่องของการซื้อที่นะครับ ซื้อที่ดิน ซื้ออสังหาริมทรัพย์มากมายที่เกิดขึ้น ทำให้เขาเหล่านี้นะครับ มีบทเรียนเกิดขึ้นในชีวิต เหมือนกับว่าเขาเคยผ่านเรื่องราวต่างๆที่ไม่ดีมาเยอะกว่าคนอื่น ทำให้เขาคนนี้นะครับมีภูมิคุ้มกันในการดำเนินและใช้ชีวิตได้ดี เมื่อภูมิคุ้มกันดำเนินชีวิตได้ใช้ดีทำให้คนคนนี้นะครับเป็นคนที่มีความอดทนสูงนะครับ สามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาเล็กๆที่หลายๆคนมองว่าเป็นปัญหาใหญ่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนี่ครับคือข้อเด่นของเรื่องของการใช้คู่เลข 7667 จึงเหมาะกับอาชีพนักกีฬา ช่างซ่อม คนงานก่อสร้างนะครับ ถ้าคุณไม่ต้องการมีความรักในเรื่องของการเงินต้องมีสติในเรื่องของการเก็บเงินที่ดีนะครับ ก็ถ้าคุณต้องการความอดทนใช้ได้ แต่ถ้าคุณต้องการสมหวังในเรื่องของความรักการงานการเงินไม่แนะนำนะครับ ในเรื่องของคู่เลข 7667 ก็อยากจะบอกกันทุกๆคลิปนะครับว่าเบอร์มงคลเลขมงคลเลขศาสตร์เลขพยากรณ์ต่างๆนะครับ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงให้คนจากคนร้ายๆกลายเป็นคนดีได้ หรือจากคนดีๆให้กลายเป็นคนร้ายๆได้ครับ โดยพื้นฐานของการใช้ตัวเลขนะครับ เพื่อที่จะทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานในบริบททางสังคมที่มีความแตกต่างกัน จากที่ผมนะครับเข้ามาศึกษาในเรื่องของศาสตร์ของตัวเลขนะครับ ก็ มีความรู้มีความเข้าใจและก็มีการเก็บสถิติจากผู้ที่เข้ามาปรึกษาทั้งหน้าที่การงานบริบททางสังคม และก็หลังจากที่เขาปรับและใช้ในการดำเนินชีวิตอยู่ระยะหนึ่งส่งผลในเรื่องของหน้าที่การงานบริบททางสังคมที่ดีขึ้น เช่นการหาเงินที่ง่ายมือ การหาเงินที่คล่องมือ การที่เขาเนี่ยต้องเผชิญปัญหาเรื่องราวต่างๆมากมายนานับประการ และเขาคนนั้นสามารถ จัดการปัญหาและแก้ไขปัญหาได้ดีได้คล่องง่ายกว่าคนอื่น สามารถก้าวข้ามผ่านปัญหา สามารถเห็นโอกาสได้ง่ายขึ้น นี่คือบริบทของการใช้ เบอร์มงคลให้มีความเหมาะสมกับอาชีพ แน่นอนครับ ทุกๆคนมีตัวเลขที่เขาเรียกว่าสร้างความสมดุล ที่มีความแตกต่างกัน มีความเหมาะสมกับอาชีพที่มีความแตกต่างกัน การมาศึกษาคู่เลขแต่ละคู่เลขเป็นการ ใช้ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และเป็นการศึกษาคนเพื่อที่จะลงทุนคบหาและดูใจเพื่อที่จะสร้างคำว่าความสัมพันธ์ที่ดีข้อตกลงที่ดีที่จะทำให้คนคนนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างไร แต่ การใช้เบอร์มงคลที่มีความเหมาะสมกับอาชีพกับหน้าที่ การสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยครับคือทางออกคือการปรับตัวเลขที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จที่ง่ายขึ้น หาเงินได้ง่ายมือ หาเงินที่คล่องมือ ประสบความสำเร็จได้ง่าย ทำน้อยแต่ได้เยอะอะไรประมาณนี้ครับ นี่คือ การที่ อยากจะให้ทุกคนเข้ามาศึกษาและใช้คู่เลขเพื่อที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ดีได้ง่ายได้คล่องนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกับผมในคลิปต่อไปนะครับ และก็อยากจะให้ผมพูดคู่เลขอะไรหรือว่าเป็นการรวมเลขกลุ่ม3ตัวอย่างเงี้ยก็ได้ครับ แล้วก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ แต่ว่า เริ่มต้นจากนี้ไปก็จะเป็นในเรื่องของคลิปที่มีความสั้นกระชับนะครับ เพื่อที่จะทำให้ เกิดความเข้าใจที่ง่าย แล้วก็ทำความเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ